บอกว่าถ้าขับรถไปนะเดี๋ยวจะ
ร้อยสาว
มันดูเอาละ แม่กับแปลงผ้าเช็ดตีนม้วนนอนดีขนาด
นอน
นะ
ถ้าบาเด้ถุงเท้าก็เขียนมาหุงผ้าอีก
อืม คิดน้อยเองเป็นยังไง
เป็นยังไหม ที่จริงกับทักไปได้นะแต่เขาความสะอาดมันก็ดีเหมือนกัน
โหลดไปโหลดมาอยู่เลย
ก็เนี่ยกะ
มือมาเพี้ย ซ้ายขวาขวาจะตายก็น้อง
ทำไปเลยก็ได้แต่ใจว่า
ใส่ก่อนก็ได้
เอามา เปอันนี้เราจะใช้สี่เส้น ถ้าถ้าว่าในบ้านเราคนตัวใหญ่ ห้าเส้นก็ได้หกเส้นก็ได้แต่ว่าถ้าเราขายเพื่ออาชีพเราทำแค่สี่เส้นพอสี่เส้นแล้วก็ทำเก้าลัก อันนี้นะคะลักแรกเอาเอาลงเนอะเอาลงแล้วมันจะไปโหมันจะเป็นทางเดียวกันอ่ะลองเอาลงสิสี่เส้นเก้าครั้ง
อ๋อ
สี่เส้นเก้าครั้ง อ่ะ เอาตรงรอบที่สองนี่ก่อนก็ได้อ่ะกันรุด อันนี้เขาสี่เส้นกันรุดอันนี้ทำไม่เลยเอาลงเนอะเอาลงเอาลงเหมือนเดิม
ก็ก็มา
เนี่ย
เดี๋ยวเขาจะแล้วก่อนแล้ว
อืมตอนนี้เขาเอาผมขึ้นเขาก็ต้องให้ผมขึ้น เก้าครั้ง เป็นลักกี้ ถ้าลักกี้เมื่อเอาไม้สอดก่อนครึ่งหนึ่ง เนี่ยเอาไม้สอดนี่นะเนี่ยลักกี้
อ๋อ
ลักกี้แล้วก็อันนี้ไขว้กันอันนี้สี่อันนี้สี่
อ๋อสี่สี่
สี่สี่อันนี้ก็ไขว้กันเนอะไขว้กันจนสุดเนี่ยสุดแล้วมันเหลือหนึ่งไหมก็เป็นลักกี้เพิ่งเอาไม้สอดห้ามหัก
อ๋อ เจ้า อ๋อบางครั้งเนาะ
เออแล้วต่อไปแถวที่สองนี่มันจะมีกุ้งไผ่ละหักก่อนแล้วก็สอด อ่านี่ไขว้นี่สี่
ไปสี่สอดเข้าไปเนาะ
ยัง
อ๋อ
สี่ข้างสี่อัน
อ๋อสี่
ข้างนี่ก็แปด
สอด
แล้วแม่ก็เอามาแหมสี่สอดนี้
อ๋อสอดเข้าไปนะฮะ
สอดเข้ามา สอดเข้ามาแล้วก็เอาไม้เสียบ นี่ ทำไปจนสุดเน่อไขว้นะไขว้
อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า
ให้ได้ไขว้ถ้าบอกไขว้ไปว่าพีช ข้างละสี่อัน
อ๋อ ข้างละสี่เนาะ
ค่ะข้างละสี่
ซุกเข้าไปอ่ะอ่ะ
อ่า อ่าเอาซุกสี่เส้น
นี่ซุกเหมือนเดิมเนาะ
เอานิ้วคล้องไว้เออไว้คล้องไว้เลย แรกๆมาได้ต่อไปจะหลวมละลักแรกมาได้ อืมยัดเข้ามา เอามาให้เสี่ยงแล้วเอานิ้วนิ้วเขาคล้องไว้เลย ว่ามันตรงก่อ เออ
เอียนะ
เนี่ยมันเบี้ยวมันบิด บิดเขาก็บิดให้ตามเส้นมันนี่เห็นก็ตรง
อ๋อตาฮึ ตาฮึมาซื้อกันเนาะ
ตรงเออแล้วก็สอด
โอเค
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ ไปจนสุดก่อนแล้วก็รอเนอ ใส่ให้เสี่ยง
นี่เนาะ
อืม เนี่ยแล้วก็ไขว้เนอข้างละครึ่ง
แฮมซีแฮซีซีเนาะ
เจ้าข้างละครึ่ง
เนาะฟังหน่อยก็จ้ะ ซื้อแล้วเนาะ
ไขว้ตัวเนี้ยเนี่ยบ่เอาขึ้นนั่น
อ๋อต่อขึ้นหมดเนาะ
อ้าว
ดีละที่เรา นั่นก่อน อ่า
ผิด
อ่า
สี
ผิดจักออก
นี่ค่ะเอานี่คู่นี้เปิ้นบอกให้ไขว้กันไงแม่บอกไขว้เออ
อ๋อต่อขึ้นหมดเนาะอ๋อ อ๋อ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 
ต้องไขว้กัน
นี่กูนี่
เอาไม้เสียบครบ
อืม
อันนี้นี่ไง
ยัง
ใจใด
ที่
เอ๊ะกะ อันนี้นี่นี่อันนี้สี่เส้นนี่เอาเอาฝั่งนี้
อันนี้สี่
เดี๋ยวก่อน นับก่อน นับ หนึ่ง สองสาม
ผิดเป็นครู
สี่ สี่นี่ เอาสี่นี่
บางคนตั้งสามรอบ
อ่าอันนี้เอาไว้นี่
อืม
สี่รอบคนก็
เนาะ
เจ้า
จะจำอ่ะ เจ้า
อืม
จะสู้กันนี้เนาะ
เดี๋ยวมันก็ทักไปเรื่อยๆเพลินนะรู้ละ
อืม
ใช่อันนี้หายไปไหน เนี่ยหายไปไหน กู้มันหายไปไหน อ้าวเสียบ
นี่ครับ
อ่าเนี่ยมันไขว้กันนี่ตัวนี้ ถ้าเอาอี้เป็นว่าพีชละ อืม
ตัวนี้เอาตัวนี้เนาะ
ไขว้เออแล้วนี่ก็ไขว้นี้ นี่ก็ไขว้นี้เออ
ทัดทัดทัดมาเลยเนาะ อืม
แล้วมันจะเหลือเศษให้เอาไม้ขึ้นเลย
อืม
เขาเรียกว่าเลขคี่ เนาะคู่นี้แหม
กันนั้นนะ
อ่ากุ้งอ่ะ
อ้าว คู่นี้แหมอย่างละครึ่ง อ่า อย่างละครึ่ง เดี๋ยวจะนวลมือละแถวที่สามที่สี่นี่สบายละ
ชิวแล้วเนาะ
จับเพราะว่าแรกมาได้มันฝืดหน่อย
อืม ถ้าทักก็ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยๆจนเขาปออ่ะ
อืม
เอาไม้ค้อนเลย
อ๋อค้อนมาได้
เจ้าอืม
อ๋อ
เนี่ย แล้วก็เขากระบอพอว่ามันตรงก่อ เนี่ย เอามาครบไหม ต่อไปเป็นหลักคู่เห็นเนาะ มันกู้ของมันกู้มันแห่งก่อแปดเส้นแปดเส้นแปดเส้นนะฮะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนาะ
กู้ไผ่กู้มัน เอาสอดก่อน แล้วก็เอาไม้นะเอาไม้ดึงออก เส้นนี้ดึงออก
อ๋อ อ๋อที่ออกได้แล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไปอย่างนี้ อ่ะ สอดก่อน สอดก่อน นี่พังเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยใส่ก่อน ไม้ทีหลัง ถ้าเป็นลักคู่คือทักก่อน
อ๋ออ๋อเหมือนเดิมเนาะ
ทักก่อนเลยทักเลย มุดเข้าไปเลยมันตึงบักขาด เออ มันยืด อ่า แล้วก็เอาทำทาง เอาไม้ใส่ เจ้าเตี้ยแล้วก็ทำจุดชุดนี่เนอะ
ครบก่อสาม สามกับสี่
สี่
เอามาอันเอามาอัน
เอออันนี้สี่เออสี่
เอาเพื่อรักษาสุขภาพ แลกมาได้แลกมาได้แต่เดียว มันรักแรกจะปืนหน่อย เข้ากัน
พวกโวยให้พวกเคยทักผ้าไอ้เคยติดต่อผ้า
อืมอืม
ไปเธอก็เอาเนี่ยคู่ใครคู่มันจำไว้ว่าถ้าเศษเมื่อไหร่ให้เอาไม้คล้อง
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยมันเศษเนี่ยก็เดี๋ยวเอาไม้คล้องเนี่ยมันต้องทัก
ห้องเยอะๆเนาะ
เจ้า
ขึ้นมาเดิมเนาะ
เจ้าขึ้นเหมือนเดิมเนี่ยมันมีของมันละห้ามแบกของเปิ้ล เห็นชัดๆเอาลงให้มันเต้ากัน
เก้าอัน ไป
ลายให้มันตรงกัน เวลาเปมันออกมาจะเป็นริ้ว
มันจะงามเนาะ
เจ้าเออนั่นแหละแค่นั้นน่ะ
พูดถูกไหมพี่เนี่ย
ค่ะ
จ้ะ
เนี่ยมันต้องเสร็จ
อืม
ถ้าขี้ให้ค้อนเลยถ้ามันจับคู่เก้าคู่พอดีก็ทักก่อนแล้วก็ไม้เข้า ทุกอันมันจะทุกอันมันจะเป็น
เนี่ย
คือเส้นมันน้อยไปหน่อยไง เป็นไง
อันวงบนก็วงนี่
หายไปไหน รู้สึกมันจะหายนะ เอาค้อนขึ้นมานะคะ เนี่ยเปิ้นห้องรักขี้มันจะเศษเอาไม้ค้อน
อ๋อ อ๋อ
ต่อไปเห็นก็กู้ไผ่กู้มันเห็นก็
อ๋อเหมือนกัน
ทักก่อนแล้วไม้สอด
ไม่ได้ที่เอาตรงใดขึ้นเอามาตรง
ตามเนี้ยกะตั้งแล้วแต่เธอถนัดทางนี้ก็ได้
อันนี้มันก็คืนนี่มันแกมาคืนเนาะ
บักเคิร์นอันนี้กู้ไผ่กู้มันจะไปแหวกของเปิ้ลเนี่ยไผ่มันเก้าลัก
อ๋อ ฮะ ประเดี๋ยวนี้เอาขึ้นกู้นี่เลยสอดเข้ากู้นี่เลย
เจ้าขึ้นกู้อีเออนี่นี่เอาตัวลักนี่กะ
ตัวนี้
เออไปเริ่มไปแล้วก็ถอดไม้ไปเส้นอันเนี้ยเปิ้ลห้องลักคู่หลักคู่
สอดอ๋อดึงขึ้นไปเลยเนาะ
มันจะขี้คู่ขี้คู่ไปตลอดเนี่ยถ้าหลักคู่ก็ต้องงั้นเอาไม้สอดเนี่ยเนี่ยมันจับนี่เนอร์เธอจะไปแหวกของเปิ้ลเนอร์เนี่ยคู่ไผ่คู่มันได้เก้าลักเมื่อใดรอกู
กู้ เอาแล้วสุกแหม อ๋อ แล้วก็เดียวก็จะเป็นอี้แหมเดียวจะเป็นอี้แหม
เจ้าเออเดี๋ยวจะเป็นขี้แหม
อ๋ออี้แหมแล้วก็อี้แหม
เจ้าเดี๋ยวมันจะไขว้แหมติ๊กติ๊กอะ
เป็นคู่เนี้ยเนาะ
คู่ค่ะเจ้านั่นแหละ ได้เก้ากอ จับพอล้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่าอ่าต่อไปทักก่อนแล้วค่อยเอาไม้ขึ้น
ลุ้น
หลักคู่ให้สอดก่อนแล้วค่อยเอาไม้เสียบ
เนี่ยเนาะ
เจ้าโอเคอย่างเงี้ยทำไปจนเขาครบแล้วกำเดียวถ้ามันสั้นครู
เสียบ
มันก็แล้ววันเนี้ยอันหนึ่งอ่ะ
อืม
นี่เนาะ ทีละ
อ่าแล้วก็ทักมาเลยค่ะ พี่ก็ค้อนนะไม่ต้องทัก มันเห็นชัดเลยครู
อืม
มันจะคู่ขี้ถ้าไผ่พีชนะมันจะโบไอ้ครูอี
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าพีชสลับมาถูก
มาใจฮ้อน คู่กับกี้เนาะมีสองอย่าง
จ้ะโอ้ ไม่ลืมไหนก็รู้สึกมันห่าง
อันนี้เหมือนมันลบไปก่อน
ใช่นี่ไม่ได้เอาขึ้น
เออ
ให้รื้อบ่อยๆกะ อันนี้แม่ว่ามัน
มันพอแปลกๆอ่ะ
แปลก
อืมมันแปลกๆเลย
หรือว่ามันจะ
แต่งไปตัวเอง รถตากแดดย้ายก่อน
ไว้แต่แดด
ดาวนี่คู่นะคะ นี่นะแล้วก็เอาตัวเนี้ยสวม สวมให้เต็ม
ๆมีกี่อันอ่ะ
ยี่สิบ นี่นะสวมให้เต็มจ้าจ้า
ต้องฟังเข้าใจไว้เว้ย
ช้าช้าให้ได้กลมอย่างนี้เนี่ยแล้วแม่ก็ดึงไปเรื่อยๆน้องก็จะดึงตาม น้องก็จะหมุนกิ๊กจริงแม่ดึงนั่นดึงหนีแม่ดึงหนีอันนั้นกิ๊กตามแล้วมันจะแน่น
น้องกับกิ๊กมาหาแม่กะ เดี๋ยวก่อนไปไปไป
ค่ะค่ะ นี่ค่ะ หมุนตาม
ไปเตรียมเจ็บมือหน่อยนึงตา
เข้ามา ต้องมีคนดึงช่วยถ้าอันแบบงามอ่ะมันมัน
มันมีกี่กองอีน้อยบ้าง
เนี่ยเนี่ยแน่นตักกะมะแน่นนะเนี่ยครูแล้วมันจะดึงกันไว้
สิบแปดน่ะ
แล้วก็เซตแล้วเอาสี่หูเมื่อเรามีเก้าอันเนาะ ทำหูมันก็เอาลงเหมือนเดิมนะแม่ แล้วใช้นิ้วค้อนให้มันมาอยู่ข้างเดียวกัน ใช้นิ้วค้อนอีกแล้วก็ดึง เนี่ยหนึ่งเซนละ
นี่เลย
อ่าอันนี้ยังไงกะ
อันสุดท้ายยังไงเจ้า
เอาสวม
มียาประคมเอามียาตี
จะเอาสวมเลยค่ะ ถ้ามันแน่นนึกแล้วบ่ต้องละถ้ามันบ่แน่นเอาหมุนมาเห็นมันก็ได้เห็น
เอ้ยจะไปใช้กำอานกำเอาเป็นพวงก็สบายสบายก็เตียวฮะ
โอเคได้กำแล้ว
จ้าใช้เป็นพวง
สวม
เหลือหลายคนนะ
เออแน่นงามนี่ถ้ามันมาแน่นแม่ก็เบิร์นนี่แหมแล้วก็สวมไปแหมเรื่อยๆจนมัน
ได้ก็
มันหนัก
ใส่มาได้เออกิ๊กไปเรื่อยๆจับมันแน่นเนี่ยนะ
มันแน่นแน็กเลยเนาะ
สี่เส้น เอาลงเหมือนเดิมแล้วก็เอานิ้วเนี่ยก้องเข้ามาให้มันอยู่ชิดกันฝั่งนี้ฝั่งเดียวแล้วก็ดึงให้แน่นเนี่ยค่ะทำเก้าขาที่เราทำเก้าขาเอาลอง ถ้าเวลาแม่จะลูดเอานิ้วค้อนนี่ให้มันอยู่ชิดกันก็ดึงอีก เอานิ้วค้อนมาชิดก่อนแล้วก็ดึง ค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ชำระหนี้ตามกฎหมายนะแม่เนาะ สิบสองช่อง
สิบสองช่องค่ะ
ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ตัวนี้มาต้องนะปลอกแขนก็ซื้อมาหนึ่งคู่ได้สองอันนะคะ
สาว
แล้วก็กลับนะ กลับปอกไว้
นี่มันมีกี่กล่องนะแดง
กลับปอกไว้
สิบแปดนะ
อืม อ่ะนี่ซาวเนาะแม่ครบพอดีเนาะ
เจ้า สาว
โอเคแม่ก็สอดเนี่ยอ่ะก็ดึง ค่อยๆดึงก่อนเดี๋ยวก่อนคือสวมได้ก่อนแล้วก็ดึง สวมเสร็จแล้วก็ลวกมาให้เข้านี่ ถ้าคนเดียวนะมันเหมือนแน่นเนี่ย อืม เตอร์ ดิ้นไปเหรอ ทำไปเรื่อยๆ
ง่ายกันอีก
เอาแบบคนข้างเคียง
ม้วนเข้ามาเรื่อยๆ
มันมาซื้อมันจะเอาฝีมือแม่ว่ะ
แน่นๆมาแน่นนี่ได้เห็นโยมได้
ของ
ซาวของสองของเนี่ย
นี่อันนี้ใกล้ๆกันกันต้องใกล้กัน
สองข้าง อันนี้ค้างแหม ค้างแหม
ใหญ่
หกอัน
ตอนนี้นี่นี่เอ้ยได้ซื้อกัน
ตัวจะใส่แอปใหม่ก่อน เครื่องนี้มันมีทางเดียวกันเวลาเราทำเสร็จแล้วฟิกมามันจะไปทางเดียวกันนะตอนนี้แม่หงายเนาะเอาก็ทำหงายเอามาตะเพ จับหลักแรก นี่นะ เอาไปใส่นี่ สี่เส้นเหมือนกันนี่โถให้ครบ หนึ่งครั้งแล้วก็เอามาสอยตรงนี้ เอาตัวนี้โผล่ขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็มาสอยตรงเพ มันจะพอดีเป๊ะเก้า เนี่ยค่ะแล้วก็เอาตัวนี้สอยขึ้นมา
เจ้า
เอาตัวเนี้ยเป็นลักไปสอยตะกุ้น ค่ะ ค่ะ อันนี้แม่ใช้ห่วงมายืดดีมาก
เจ็ดแล้วเนาะ
ต้องขอให้ครบ นั่นก็มันจะเลยลักสุดท้าย ลักสุดท้ายเราก็เก็บ สุดท้าย มันจะเหลือเส้นเนี่ยสุดท้ายพอดีแล้วก็วายอีกอันก็แม่
จ้ะ
ปิดงาน
มันจะจับพอดี
เจ้าปิดงาน ปิดงานขาตอกมันพอตอกแล้วกูมันรุดก็เอาหำหลอม ผูกเลย การรุด สองนอกสามนอกก็ได้แม่การมันรุด นี่ก็ได้ถ้าแบบถ้านั่นก็ไว้ซุกแถวนี้ ซ่อนซ่อนเงื่อนปะน้องซ่อน
เก็บซ่อนเงินเก็บเงิน
เจ้าเนี่ยพอปิกมาตั้งเพเราก็ต้องเอาหงายเหมือนเดิม อันนี้อันนี้เปิ้นห้อง
ว่างความ
นี่
นี่ไง
หงายหงายแม่ก็ต้องหงายตัวนี้ตัว เนี่ย
อื
หงายห้ามมาคว่ำยี่เนอ
ม เจ้า
ต้องเอาหงายเหมือนเดียวกัน
ต้องหงายอย่างเดียวกัน นี่มันใจเป็นหน่วยหงาย
อ่านี่นะ
เออนั่นหงาย
หนึ่งครั้ง หลักหนึ่ง เอาหลักหนึ่งขึ้นมาแล้วเอาหลักหนึ่งนะมาเสียบหลักสอง เอาหลักสองโผล่ขึ้นมาแล้วไปเสียบหลักนี้ แล้วก็เอาหลักนี้มา
อืมมีท้องครับ แม่อัดหยอกไป
ทักนี่มันบ่ยากนะ ทักนี่นะ
อือฮึ
ตอนอันเนี้ยกะ คู่คี่คู่คี่นะ
มันก็ต้องมีคู่มันก็ขี้สองอย่างอะเนาะต้องจำให้ได้
แม่นแล้วถ้าถ้านับกอยกัน
อืม เราจั่งผิดตอนเราเป็น
ขี้
คี่
ลืมลืมซอสขี้
แม่น
หนุ่ยมันจะจำหนุ่ยยังบอกว่าไม่แดง
สี่เห็นไหมมันจะจบด้วยการป้ายไปพอดีเนี่ย เห็นไหมเนี่ย จบด้วยป้ายอ่ะ ครึ่งเดียวพอไม่ต้องเอาหมด ถอดตอกไว้ก่อน แถมหล่อมผูก การรุดแถมกำ
ผูกหมดอ่ะ
จับ
หัว
ไข่เบ้ามีดมาเถินมาตึงแบบนั้นมาขาด
แม่นนะลูก
ต้องมันเหนียวเอาซ่อนเงินถ้าเสร็จแล้วมันก็
จ้ะ
แม่ปีก เห็นก่อนมันโป่งมันไปของใครของมันนี่นะงามก่อนงามก่อน
งามอ่า
อ่า โอเคที่ซ้ำหน้าฮักแขกผู้หวยเนี่ยเอาแม่แดงมาสอย ฮักทำ ทีละสี่เส้นอ่ะสอยนิด สี่ ห้า ไปส่งยังมากับปิ้งปิ้งปิ้งเลยนะ เจ็ด
สุกไปผูกผิดผูกได้นะกะ
บิดบิดเฮ้ เอ็ด
แม่นว่านี่ก็ว่ากัน
นี่เข้าทางเพเข้าทางเพเนอร์มันคือมันหงาย
มันตกลงมาละมันไง มันคือเด็กอะ กับมัดเพชรกับมัดเพชรนะคุณเจ้าอ่ะ เจ้ากับมัดเพชรนะ มาที่กันตายกันบ้าง เดี๋ยวจนฟัง
จะเหลือหนึ่ง
เออมากันแน่ใจเตี้ยได้เตี้ยมัน
จบ
อะไร
เปิ้นมาทำกี่วันอ่ะนี่
แป้งน่ะ
สามแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะที่ลองเขียงเห็นเออชมเช็ดเท้าเห็น
เดี๋ยวได้ ได้สองวันมานี่แล้ว
ได้
อันนี้ก็จะเป็นเป็นไงกันนี่ไหมครู
อืม มาทางนี้แม่มาทางนี้ เอาทอง อืมมาทางนี้อ่า แม่อยู่ทางนี้อ่า
เวลาเวลามันจะเอะมันจะเรื่อง สอดเข้าเนาะ
สอดเข้า แล้วตัวนี้มาสอดนี่เห็น แล้วตัวนี้จะต้องออกเนื่องเอามาสอดนี้
ตัวนี้ตัวนี้เข้าก่อน
เอาตัวนี้เข้าไปตัวนี้เอาตัวนี้ออกมาเออแล้วก็มาสอดเพะ
นี่เนาะ
มาร้อยเพะเดี๋ยวก่อนจับนี่ก่อน อืมแล้วตัวนี้มาสอดเพะ
นี่มันร้องนำไปกัน
อันนี้สอดเอาลักนี่โผล่เพะเออขึ้นคว่ำก่อนเออแล้วมาสอดเพะเอาตัวนี้มาสอดเพะ
นี่เนาะ นี่นี่กัน สอดเลยเนาะ
อ่า ขึ้นไปแล้วมาสอดเพะ แล้วตัวนี้โดขึ้นมา อ่าโดขึ้นมาแล้วมันกุเพะ
เอานี่เนาะ
อ่าตัวนี้โดขึ้นมา แล้วตัวนี้มาสอยเพะ
เป็นลงมาเหมือนตัวเขาแบบ นี่ยังเป็นผมเป็นโป๊กอีแบบใจนะไม่เหลือกะพี่เหลือกะเนี่ย
เนาะ
สอย
นี่เข้า
เออมาฟาเพะ อ่าตัวนี้โดขึ้นมาพกเสียง
เป็น
ตัวนี้ขึ้นมาให้สอยเข้าไปแล้วตัวนี้มาซอยเพะ
สอดนี่เนาะ
อืม ตัวที่เขาจะสอดนั่นมันเอามาโดขึ้นมาเหมือนเอามาเสี่ยงเสี่ยงกะเสี่ยงเสี่ยงกันนี่เนาะ
โอ้ย
อืม
เดี๋ยวนี้
แค่นี้
เออ
นี่เข้า
เอามาสอดก็สองรอบก็ได้ พอมันเป็นลายอี้แล้วเสร็จแล้วคือพริก พริกค่ะ
ได้เป็นขั้น
เป็นทางบ้อมเดียวกันบ้อมเดียวกันอ่ะ
ทองกับมัดนี่ได้เห็นได้เลย
เนี่ยกะ
ไม่ครูไม้นี่ไม่ครัวมาเกียน่ะ
เอามาสองหรือสามกู่เนี่ย
เออเยี่ยมไม่โก้
ปิ้งค่ะ